เอ้าพี่น้องมีหมานแล้วครับผม หลังนี้ครับ ผมมาแล้ว มันต้องมีตัว คุณพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม พอกันนี้แล้วครับกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม เออหลังจากบ่ได้ลงคลิป หลายมือนะครับผม มันแห้งมันแรงแห้งครับบ่มีอีหยัง ลงให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม ไปตึกแหหาปลากะ มันบ่มีช็อตเด็ดๆครับ ถ่ายไว้หลายคลิปได้ครับผมแต่บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันบ่มีแบบ ช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ มื้อนี้ก็เลยว่าพาพี่น้องมายามเบิ่งหนูทองขาวนะครับเพื่อมันหมานได้กินเสากินง่ายนะครับ ใส่กับวงเดือนไปสิบหลังนะครับใส่ไปในป่า นะครับไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิหมานบ่นะครับผม รอติดตามกันครับเสาร์นี้ครับผม จัดไป ไปครับผมพี่น้อง ว่ามันสิหมานบ่นะครับ พาพี่น้องเขาป่าเขาดงนะครับ เครือบักยางพี่น้องแต่ยังมันสุกครับ เครือบักยางนะครับ แต่ยังไม่สุกนะฮะ ใส่ไปสิบหลังครับมองนี้ สามหลังเนาะ ไปครับไปเบิ่งกันไปลุ้นกันมันสิถือกบ่นะครับ หนูรองขาวนะฮะ ฮึบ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  บ่ถือครับผม หลังแรก ไม่มีอะไรมากินเลยนะครับ นี่ครับ ไปครับเบื้องหลังที่สองกัน เป็นตาได้หมานบ่นะครับ หลังที่สอง ก็เงียบครับผม นี่ครับขอเก็บก่อนครับผม เก็บมาสามหลังเราบ่ถือจักหลังครับ ไปครับไปลุ้นเจ็ดหลังกันพี่น้อง คลิปช่วงนี้ก็ ฝนก็บ่ตกพี่น้องครับผม โอ้ย ไปพาพี่น้องไปหาแง่ไข่มดแดงเนี่ยก็บ่ได้ไปครับผมฝนบ่ตก นะฮะ ไปครับผม ไปลุ้นกันเจ็ดหลังนะครับ ตอนนี้ก็มาหอนไม้สองแล้วครับเจ็ดหลัง นะครับ ไปเบิ่งครับว่ามันสิติดหนูรองขาวจากตัวบ่นะครับ ที่มีหมานบ่นะครับผม มีไหมหนูท้องขาว ไม่โดนอีกแล้วแห้วสละมัง เอ้ยขอเก็บมันครับผม แห้วสละมังนะครับ ไปครับ เหลือหกหลังบ่ถืออีกสองตัวในบ่ พอได้ก่อยเส้นม่วงหน่อยนะครับผม หลังนี้เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง หลังนี้ก็ไม่โดนนะครับ ขอเก็บมันครับผม เป็นตะมี่หนูใหญ่ครับผม แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยิงไปแล้วล่ะครับ เขาน่าจะยิงไปแล้วนะครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อไป ที่ถือที่เห็นจังไดบ่ บ่โดนครับ เอ้ย หลังนี้ก็ไม่โดน เอ้าพี่น้องมีหมานแล้วครับผม หลังนี้ครับ ผมมาแล้ว มันต้องมีตัว คุณพี่น้อง คุณครับ ยังมันตายเลยเดี๋ยวขอเก็บมันครับ นี่ครับพี่น้องผม บอกไงเลยครับ อู้ขอท่าขอท่าครับพี่น้อง เก็บครับผม หมานแล้วครับ ว่าแล้วมันต้องมีโตครับผม นึกว่าแต่เขาไปยิงไปเบิดครับ ถือ หนูพุกมาแต้มหนึ่งครับผม โดนหนูพุกใหญ่มันแต้ม หลังนี้บ่โดนครับผม หลังสุดท้ายครับไปลุ้นกันครับ หนูพุกมันอยู่ในป่าอีดีครับผม เขาท้าแล้วเขาท้าแล้วนะครับ โอ้ หลังนี้บ่โดนครับผม โอ้หาดูหนองขาวเดี๋ยวหนูพุกครับ เอา บ่เสียเที่ยวครับ หนูหนานี่มันเขาป่าคือว่าครับผม หายากนะครับ บ่เขาป่าก็ลงสานะครับ อ่านมันหนึ่งแต้มแล้วครับผม เบิดแล้วครับกลับกันเบิดแล้ว เดี๋ยวแต้มเดียวโคโลสิบหลัง นะครับ อือ หายากครับ หมุนป่าหมุนดงนะครับ หมานมาหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกซับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คอยให้กำลังใจเลยมากนะครับ ที่เก่าครับผม ขอฝากไว้ในนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมน้ำเนาะ พี่น้องเนาะ นะครับ โอ้ช็อตสนอไฟ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปหาอีกอย่างอีกนะครับ เจอกันนะครับ รอติดตามกันไปนะครับผม มื้อนี้หมานแต้มหนึ่งก็โอเคแล้วครับ หนูหายากนะครับผมพี่น้อง เจอกันอีพีหน้าครับผม สวัสดีครับ